แนะนำชื่อนามสกุลนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อลุนุครับ อยู่ที่นี่ชื่อนุครับ อยู่กระจ้างนี่มาเมื่อราคาหลายเจ้นคนละครับ ถ้าคน
แต่ก่อนเป็นจะได้เล่าเกี่ยวกับอดีตสมัยแต่ก่อนน้อยเราเรื่องเกี่ยวกับจ้างเนี่ย
ครับ ผมนี่จะเป็นลูกที่สี่แล้วครับ ตั้งแต่ปู่ย่าตายายของผมนี่อยู่ตั้งแต่ สงครามโลกครั้งที่สองแล้วครับช่วงนั้นนี่ พออุ้ยผมนี่อยู่กระจ้างแล้วไปก็ขบัวของญี่ปุ่นเนาะสมัยก่อนญี่ปุ่นเข้าบ้านเฮาครับ หลังจากนั้นก็จะมี จ้างนี่เอาไว้ทำไม้ครับ ตั้งแต่ขอทำไม้เซฟตั้งแต่รัฐบาลสั่งปิดป่าแล้วก็ มาทาเกี่ยวกับทัวครับ
เริ่มงัดทัวร์มากี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับ
เอาไว้สอนล่ะ
ครับผม
ตอนนั้นมีจ้างอยู่กี่ตัวครับตัวนั้น
ตอนนั้นนี่มีอยู่สี่ตัวครับ
สี่ตัว
ครับผม
ปัจจุบันมีจ้างกี่ตัว
ครับมีสาวตัวครับ
สามตัว
ครับผม
แล้วก็มี คนทำงานนี่กี่คน
ครับหกจ้างตัวหนึ่งกว่าคนหนึ่งครับแต่ลุงจะเป็นคนดูแลที่นี่ครับ
อ๋อ อ๋อครับครับแล้วก็ปกติจ้างเขาจะ ควรจะปล่อยไว้ที่ไหนครับ
ครับที่นี่มันเป็นขอเจ้าบ้านเนาะ สามารถที่ผมขออนุญาตจากป่าไม้เมื่อคืนผมจะไปเอาไว้ในป่าได้อยู่ครับ
เนี่ยป่าป่าด้านหลังนี่แหละ
ครับผม
อ๋อสาวตัวนี่นะ
ครับผม
ครับมันจะอยู่ในห้างตลอด
ครับ
จะจะมัดบนในป่าตลอดครับ
ครับผมจะมีคนละห้องคนละห้อยครับ
อ๋อ อาหารจ้างคุณจะกินอย่างครับ
ครับอาหารหลักจะจะเป็นใบไผ่ใบกงหรือเครืออย่างต่างๆนี้ครับ
แล้วก็การท่องเที่ยวนี่เขาบริการจะได้พ้องครับ
ครับจะมีถ้ามาที่นี่ คนไหน แค่มาเอมาเลยครับ ผมจะอยู่จังหวัดเชียงรายครับอำเภอเมืองครับตำบลแม่ยาวครับ
ครับ
อยู่ อ่า สวงเมืองครับขึ้นมาที่นี่จะใช้เวลาแค่สามนาทีครับ
อืม
จะมาขี่จ้างจะมีขึ้นเขาลงน้ำหมดเลยครับ
ครับครับ
แล้วจะมีเรือหางยาวจะมีเรือพยัคฆ์จะมีรถเอทีวีจะมีกระเลียคอยาวจะมีงูอย่างหมดเลยครับ
วันนี้เขาล้ำรวมตัวเป็นชมรมนะครับ
ครับผม
ห้องชมรมอย่างครับ
สำหรับปางช้างบ้านกะเหรี่ยรวมมิตรครับ
อ๋อมีทั้งหมดกี่สมาชิกด้วยกันกี่คน
เยอะขนาดเลยครับ จ้างกู้ตัวนี่ จะซื้อเข้ากับตึงหมู่บ้านเลยครับ
อ๋อ
คล้ายๆกับสหกรณ์ครับคนไหนมีเงินหมื่นหนึ่งก็ได้หุ้นหนึ่งอย่างนี้ครับ
ใช่ครับสห อ๋อมีการลงหุ้นกัน
ครับผม
ภายในชุมชนทั้งทั้งทำกันทั้งหมู่บ้านเลยครับ
ครับผม
อ๋อ
แต่ว่าหมู่บ้านตื่นตำบลเลยครับ
แล้วก็มีเส้นทางการท่องเที่ยวไปกันจะได้ครับมีมีระยะสั้นระยะยาวจะได้
ครับผมจะมีหมดเลยครับหนึ่ง จะไปให้หมู่บ้านหนึ่งจะเป็นหมู่บ้านลาหูหรือหมู่บ้านยาวไปได้ครับ หรือแต่เส้นหนึ่งก็จะไปในป่าจะไปเลี้ยงช้างในป่าก็ได้ครับ หรือจะใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งถ้าชั่วโมงจะมีขึ้นดอยลงน้ำถ้าครึ่งชั่วโมงจะมีลงน้ำแล้วแอวหมู่บ้านครับ
อ๋อ ที่ค่าบริการจะได้ครับ
ครับถ้าครึ่งชั่วโมงลุงจะคิดค่าบริการตัวละสามร้อยครับ
อืมนั่งได้กี่คน
สองคนครับ
สองคนเนาะ
ส่วนมากคนบ้านเฮานี่จะมีพ่อแม่ลองน้อยๆหน้ากลางได้ครับ
อ๋อ แล้วก็ ระยะไกลเราเป็นไปจะได้ห้อง
ครับจะมีหนึ่งชั่วโมงก็จะมีขึ้นดอยลงน้ำหมดเลยครับ
คิดคิดค่าบริการจะได้แต่ละ
อืมถ้าหนึ่งชั่วโมงลุงจะคิดค่าบริการตัวละห้าร้อยครับ
ตัวละห้าร้อยนะครับเนาะ
ครับผมใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยครับ
อ๋อครับครับครับ แล้วที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้เขาเริ่มเปิดหลังโควิดนะครับ
ครับผมเปิดมาได้สามเดือนแล้วครับ
อ๋อ ได้สามเดือนแล้ว
ตั้งแต่โควิดมานี่รู้สึกว่าจะแย่ขนาดเลย
อ๋อครับครับ
แค่ จะอยู่บ่ได้เลยครับ
ครับครับครับ ช่วยเชิญชวนคนมาแอล
ครับ
ไปจ้างกี่มาครับ
มีเวลามาแอวเชียงรายก็มาแวะที่ บ้านกะเหรี่ยรวมมิตรได้ครับ ห่างจากตัวเมืองแค่สามกิโลครับ
ได้ข่าววันนี้จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาผมครับ
ครับผม
มามานักกว่า
ครับมีจ้างอยู่สิบสองตัวก็
โอเคสองจ้าง
สาวป่ายครับ
สาวกว่าคนนะครับ
ครับผม
อ๋อ
เรื่องราคานี้ถ้าคนไหนสนใจมาเลยครับจะซื้อเสื้อผ้าจะซื้ออย่างก็มีครับ
อืม
มีอย่างหมดเลยครับจะดูกะเหรี่ยคอยาวเลยจะไปนะผู้ห้อนไปนวดไปอย่างมีหมดเลยครับ
ได้หมดเลยเชียงราย
มาที่ต่อที่นี่ได้ครับ